สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องแม่หมูพาโชคอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่หมูก็สิได้พา เดินทางมาตามหาแนวทางเนาะค่ะเนาะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาที่อยู่ที่วัดปู่ดาราเนาะค่ะเนาะปู่ดาราเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นเอา เสือกผูกคอเนาะค่ะ กับฝากหลักไปทำพิธีเอาอยู่ ข้างโบสถ์เนาะค่ะเนาะ อยู่ที่วัดทางเจริญศิลป์พุ่นละค่ะ ปู่เพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะค่ะแม่หมูก็เลยมาอีกเนาะค่ะเนาะว่า เพิ่นสิให้ตัวใดในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้เนาะค่ะ ตัวเลขสิเข้าสิถูกกะอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ มันก็มีเข้ามีหลุดบ้างเนาะค่ะเนาะ มันเป็นแนวทางเนาะค่ะแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม แนวทางในการเสี่ยงซื้อมักบ่มักก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มักก็ตามเนาะค่ะบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วแม่หมูก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมูนี่เด้อค่ะ เพื่อแม่หมูจะได้เห็นคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆกัน ต่อไปเนาะค่ะเนาะโอ้ยบ่ผิดบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ ไป มารับชมรับฟังไปนำกันเลยเนาะค่ะ ในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้ว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใดค่ะ
มันดูบ่ดีบาดหมดแล้วพันๆก็แล้วห้อยไว้
โอ้หอยบันไดเฮ็ดบันไดเลย
เออ
โอ้ปู่ก็ได้
อันนี้มัดอยู่นั่นอันขาวๆดำ
อันนี้ก็แม่นบ่ค่ะเนี่ย
ๆอันนั้นบ่แม่นอัน
มันแต่นี่
นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่น
โอ้นี่
เออ เห็นบ่เกียบขี้ฝุ่นลอกๆนั่น
โอ้ จักแม่นเฮ็ดอิหยังปู่ก็ได้
นี่เด้เจ้าอยู่เบิ่งกันนี่ซุมแมวออกเขามาเบิ่งอยู่นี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 ่
โอ้ <laughs> อันนี้บ่ค่ะ ปู่จูดบ่ค่ะ
เบิ่งก็คัก เบิ่งก็คักมันสัตว์อยู่
สั่นแล้วเนาะนี่ค่ะ
เบิ่งก็คัก
ปู่เฮ็ดมื้อใดค่ะปู่เนี่ย
มื้อคืนนี่บ่ว่ามื้อนี้มื้อนี้มันเป็นวันอังคาร
อืม เฮ็ดเมื่อคืนนี่
วันจันทร์ที่สิบ ที่ไหนมื้อสองวันอังคารจังมื้อ
เนาะ ค่ะ
วันอังคารที่สิบสองอยู่
แม่นค่ะวันอังคารที่สิบสองแล้วมื้อนี้ค่ะ
สองสิบสามสิบสี่สิบสี่กับวันพระ
ค่ะ อีกสองศีลก็ออกพรรษาแล้วเนาะปู่
ยานี่มีเจ้าคือว่าเราก็มาขายนี่เป็นเป็นเงินเข้าบัญชีนี่ แต่หนึ่งต้องเบิ่งคักลง
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมื้อใดค่ะปู่
โอ้จิบคุณ ชมการถาที
เอาจมใส่ให้มันให้มันออกนะปู่ เอาคักๆดูอันโค้งสุดท้ายนี่
อืม
อืมอหย่างเนาะบัดเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งครับบ่ มึงเจ้าเบิ่งจังนึงหรอมัน
หึ
บ่เด้อเจ้าค่ะ
แม่น
บ่ได้เห็นจักเทื่อ
บ่แล้วบ่ได้เห็นหัวกะมาไหมค่ะ
โอ้
เอ้า
โอ๊ย หนึ่งสามเก้าบ่ปู่
จากเดี๋ยวสิเว้าฟังบัดนี้ เลข
สิบบ่
เลขชุดนี้สิเว้าฟังอัน ตำรวจ ตำรวจมาสามคนมื้อนั้นแต่ว่าแค่เขาผูกผูกเสียนนะ
ค่ะ
ยายนั่นเห็นอยู่ยายหยังขี่มอเตอร์ไซค์มากับผัวแล้วคนบ้านโจรตัว
จ้ะ
เพิ่นก็ว่าอั่นข่อยไปธุระเขาเจ้ามารับไปสวดอั่นเพิ่นเป็นเจ๊กนะเพราะไงนี่เราถูก ถูกหกแสนหมู่นี้ว่าหั่น
อ๋อค่ะ
เจ็ดหนึ่งนั่น มานี่ก็เลยว่าอั่น มาพอดีมาพ้อกับมันพ่อใหญ่นี่เราจอดรถเราจอดรถมันพอดีไปแต่มื้อนั้น ก็เลยว่าเอามาเอามาใส่กันมันละบ่เข้ากันกับนี่
ค่ะ
เพราะว่าเลขกันอยู่อั่นคันบางเป็นมันเป็นเลขไอ้ไข่นะ
ค่ะ
เอามาประกอบกันอยู่คือ อันนี้ อันนี้มันยังมีใบไม้ติดอยู่ในต้นกาฝากรักนี่นี่
ฝากรักบ่คะ
ต้นกาฝากรักนี่นี่ในใบนี้
อันนี้เอาเอาหยังเฮ็ดเอาค่ะ ปูเนี่ย
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วไปสวดฝากรักอยู่ในโบสถ์โบสถ์พูนน่ะทั้ง
บ่ได้เอาเสือกบ่ค่ะเฮ็ด
ก็อันสวดใช้น้ำกันนี่เนาะ
โอ้ฝากรักกับเสือก
เออสวดใช้น้ำกันนี่กับอันนี้บาดนี้ก็เลยเป็นมันมันเลยเป็นที่บาดนี้ก็เลยว่า
อืม
เอ้า พออย่างนี้เจ้าเบิ่งบ่ออกบ่นี่หางงอๆนี่เจ้าไปว่าเจ็ดเก้าเห็นบ่มันออกเจ็ดหนึ่งซั่นเนาะ หางงอๆนี่เจ้าว่าเจ็ดเก้าเห็นบ่เจ็ดหนึ่งซั่นเนาะ เออ
อืม
มันออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดมันบอกว่าพ่อใหญ่เราถือของมันรับมัน
ค่ะ
ไม่หลวงพ่อว่าแม่นนั่น
เอาเสือกกับฝากรักติค่ะ
เอออยู่อยู่บ้าน บ้านยังมันขึ้นอำเภอบ้านบ้านบ้านอันบ้านใหญ่ดิ อยู่บ้านหนองลาดนั่นแต่ว่า
ค่ะ
มันเป็นกาป่าเว้ยโอ้รวยว่ามันเอาก้นเพียงไปมัดนี่ป้าด
อืมค่ะ แล้วบัดนี้มันเป็นตัวใดปูเจ็ดสามหนึ่งบ่หรือเจ็ดสามเก้า
เลขสามมากัน
ค่ะ
เพราะว่ามันเจ็ดเจ็ดหนึ่งสาม
อืม
เจ็ดหนึ่งสามเลขสามมันมากัน พ่อเขาใบเขาสลับเลข เลขนี้มาสรุปแล้วสิบสามสิบสี่
ค่ะ อันนี้สิบสี่บ่ค่ะเนี่ย
เมียน
โอ้
เจ็ดสามหนึ่ง
ผู้ใดล่ะมาบ่ายคือมาสลับดิ
เอามา
เจ็ดสามหนึ่งติค่ะ
พอยังมันพอยังไม่ พวกเขาเจ้ามาขายน้ำ
อืม
เผื่อมันสิมาเจ็ดหนึ่งอีกซ้ำ เลขหนึ่งไทยนี่น่ะหางงอนเป็นใบ
แม่นหนึ่งเลขหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
ตรงมันยกไปมาที่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
อืม หนูก็ว่าเป็นเลขหนึ่งไทยนะคะ <laughs>
เลขหนึ่งไทย เลขหนึ่งไทยกัน
อืม
เลขหนึ่งไทยกัน ว่าแม่นเลขหนึ่งไทยแม่นบ่
แม่นค่ะ
เผื่อมันสิมามันสิมาเจ็ดหนึ่งนะนะ
มันก็ว่าจั่งซั้นค่ะ
เผื่อมันสิมาเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
นี่ล่ะเลขซุมนี่ล่ะเสี่ยงเบิ่งแล้วมันมันบัดนี้ฝันว่า เขาเลยเอา กระติกน้ำมาให้ว่าซั่น
ค่ะ
ว่า กระติกน้ำมันก็ศูนย์นั่นแหล้วไม่ออกก็สี่แล้วว่าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ค่ะ
แม่นบ่ซั่น ไม่ก็บอกความฝันนั่นเนาะ
ความฝันเนาะค่ะเนาะ
อืม ผมก็จักน้ำแล้วซั่นเนาะข้อยไปสวดก็ได้มาจังซี่ซั่นเนาะ
อืม
สวดใส่กับเชือกกันคนผูกคอตายนั่น
อืม
เอาไปประกอบกันสวดอยู่ในวัดนี้อยู่ข้างโบสถ์พูนว่าลิพุ่น
โอ้ ปู่ไปสวดอยู่ข้างวัด
ฟาก ฟากซ่องดาวไปคุณฟากอำเภอซ่องดาวไปคุณ
โอ้ โอ้ ค่ะ ปู่ไปเฮ็ดอยู่อำเภอวาริชค่ะ
เออกลับมาเออกลับมานี่ประมาณหกโมงนี่นะ
ค่ะ
ไปเมื่อนั้น
อืม
ก่อนวันที่แปดนี่อย่างวันที่อย่างลืมแล้วล่ะ มันเขาว่าไปเอาแต่หัวปีแล้วหลวงพ่อมันบ่ไรหรอกมันเห็นบ่ว่างั้น
อืม
หลวงพ่อไปสวดได้
ค่ะ
ได้เจ็ด อย่างหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้าผมยังว่าแม่นเจ็ดเก้าหางงๆนี่ผมว่าเป็นหนึ่งออกเจ็ดหนึ่งอีกว่า
อืม
ก็ไปว่าที่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าก็แม่นอยู่เดี๋ยวมันออกหมุนสี่ครั้งเป็นสามเจ็ดเก้า
อืม
เลขเลขหมุนเลขหมุนสี่ครั้ง
แม่นค่ะ ค่ะ อืม
มันเข้ากันบ่กับเลขซุมนี้หมู่เจ้าไปเอามา
มันก็ บ่ บ่เข้าค่ะ
คนละประเทศนี่
คนละประเทศเลย
เลขกันขอน้ำเทพภูมิมันนี่บ่แม่นเลขที่เฮ็ด
อ๋อ
ซุมเอาอยู่กันผู้ซื้อเป็น แต่ว่ามันหลายเที่ยแล้วหมู่เจ้าบ่เข้าใจ
ค่ะ
แต่ว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้ามันบ่แม่นนางงำๆนี่ว่าเถียงกันกับผู้ใหญ่นี่
ค่ะ ค่ะ
ตามที่ข้อยสวดมานี่ มันเป็นหนึ่งนี่พ่อ แม่นอยู่ดอก
โอ้
ข้าน้อยเพิ่นอวยไปจังซี่นะอวยมาจังซี่เขาบ่ได้ว่าหมู่เจ้าเบิ่งได้ทางเดียวอวยเขาเลยจะอวยไปอวยมาจังซี่
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ้าอวยจังซี่นะ เขาเจ้าอวยจังซี่นะ
ค่ะ
อืมเขาเจ้าอวยจังซี่ เขาเจ้าอวยจังซี่เด้
อืม จะอวยเบิ่งเอา
ตัวนี้มันเป็นเจ็ดเขาว่า
ค่ะ
ตัวนี้อันเป็นอันเป็นหนึ่งเขาว่า
ค่ะ
ตัวนี้เป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้ว่า
ค่ะ
ข้าน้อยจะซื้อเจ็ดหนึ่งว่าซั่น
โอ้
ไว้ชื่อของเรา
ค่ะ
อวยไปอวยมาโอ้ย ข่อยบ่จักน้ำแล้วสวดมันได้มาจังซั่น
ค่ะ อืม
ก็ซื้อกินเอา
สรุปเนาะค่ะ เลขของปู่ดาราเพิ่นเอา
คันเจ้าบ่มักหนึ่งเก้าศูนย์ใส่แม่นบ่ล่ะ
ฝากรักกับเสือกผูกคอไปทำพิธีเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ที่เป็นเจ็ดสาม หนึ่งหรือเจ็ดสามเก้าแม่หมูกะบ่
คันเจ้าบ่มัก
รู้คือกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีสิบสี่เนาะค่ะ ปู่เพิ่นตีให้คือว่าสาม สามเจ็ดสามหนึ่งกับสิบสี่เนาะค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ แม่หมูก็ได้ นำเสนอเป็นเพียง นำเสนอตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ เขาบ่เขาก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแม่หมูก็ อยากให้ท่านผู้ชมได้ถูกไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
คนก็สองคนละห้าร้อย
ค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับเลขวันที่สิบหกตุลาคมนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดที่รับชมคลิปแม่หมูแล้วแม่หมูก็ขอขอบพระคุณเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปแม่หมูเนาะค่ะเนาะให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆเด้อค่ะ ถูกหวยรวยไปนำกันเนาะค่ะสำหรับวันที่สิบหกตุลาคมนี้เนาะค่ะ พบพ้อกันในคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แม่หมูกะขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สุขๆมันๆเด้อค่ะเด้อ